สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับ Daily Physics หนึ่งวัน หนึ่งโจทย์ปัญหา ที่จะช่วยให้เราได้เรียนรู้วิชาฟิสิกส์ไปด้วยกันทุกวันนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นโจทย์เรื่องอะไรนั้นไปชมกันได้เลยครับ โอเค ในโจทย์ข้อนี้นะครับก็คือแรง P เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ นิวตันนะตรงนี้คือแรง P สองร้อยห้าสิบ นิวตัน โอเค ลากโต๊ะไม้มวล M อ่ามวล มวล M ก็คือโต๊ะอันนี้นะ โดยมีเชือก เอ บี ซี ดี คล้องแล้วก็ทำให้โต๊ะเคลื่อนที่พอดี บนพื้นที่มีสัมประสิทธิ์แรงเสียดทาน ศูนย์จุดสาม ให้หาว่ามวล M เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ อ่าโอเค อันเนี้ย เมื่อดึงเชือกด้วยแรง P สองร้อยห้าสิบ ก็จะเกิดแรง T ขึ้นมา แรงดึงเชือกตามกฎ ข้อที่สามของนิวตัน ก็คือ action เท่ากับ reaction ก็คือแรงดึงเชือกจะเกิดเมื่อออกแรง P อ่าดังนั้น เมื่อเราทำการแตกเวกเตอร์ออกมาก็ได้ว่าแรง P ก็คือ สอง ที cos สามสิบ อ่าดังนั้นถ้าเราอยากจะหาแรงดึงเชือกเนี่ยเราก็สามารถจะ ใช้ สมการนี้หาแรงดึงเชือกได้ แต่โจทย์นี้ต้องการหามวล M ดังนั้นเราก็ต้องทำ ไปที่แรงเสียดทานนะก็ใช้ แรง P เนี่ยมีค่าเท่ากับ แรงเสียดทาน เพราะว่ามันเริ่มเคลื่อนที่พอดี ก็คือแรง ที่กระทำมีค่าเท่ากับแรงเสียดทานสถิตก็คือ F ดังนั้น P ก็เลยเท่ากับ F ก็มีค่าเท่ากับ mu n และ n ก็คือ mg ก็ได้ว่าเท่ากับ mu mg แทนค่าเข้าไป mu ก็คือ ศูนย์จุดสาม ถ้าจะหา t ใช้บนนะ เดี๋ยวคราวนี้เราจะหาค่า m ก็ใช้ข้างล่าง ก็แทนค่าเข้าไป mu ก็คือ ศูนย์จุดสาม p ก็คือ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ g ก็ เก้าจุดแปด ครับ ก็จะเหลือตัว m อ่าตัว m ก็จะเป็น คำตอบจากการแก้สมการทีนี้ก็เอา m เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ สองร้อยห้าสิบนะหารด้วย ศูนย์จุดสาม แล้วก็คูณด้วย เก้าจุดแปด โอเค เดี๋ยวเราไปกดเครื่องเลขนะว่า m เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ กดเครื่องเลขก็คือ m เท่ากับสองห้าศูนย์หารด้วย ศูนย์จุดสาม คูณกับ เก้าจุดแปด อ่ะก็เลยได้ m ออกมาเท่ากับ แปดสิบห้า กิโลกรัม โอเค ก็คือโต๊ะนี้ก็มี มวลเท่ากับ แปดสิบห้า กิโลกรัม เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับในข้อนี้ โอเค นี่ก็เป็นเรื่องของกฎนิวตันนะครับสำหรับในวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้นติดตามได้ในตอนต่อไปครับ